เอ้า ทำไม หน้าต่างเป็นอย่างเงี้ย
เอ้า
ทำไมกระจกแตกอย่างเงี้ย เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยนะเนี่ย ช่าง ช่าง ทำไมกระจกหน้าต่างเป็นอย่างนั้นนะเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย ใครทำ
โอ้ย ผมล่ะครับ
เอ้าทำไมทำอย่างนั้นน่ะของเสียหายนะซื้อมาตั้งแพงเนี่ย
โอ้ใส่บ่ได้บ่ครับ
ไปว่าแกทำไม
ก็ของมันเสียหายอ่ะจะให้ทำไง
ซื้อใหม่ดิว่าแกทำไม
จะให้ซื้อใหม่ได้ยังไงซื้อก็ตั้งหลายตังค์
กดแกจะหาตังค์ได้โอ้ย ค่าแรงกี่บาทวันละสามร้อยเอง
ไม่ได้อ่ะต้องรับผิดชอบนะทำของเสียหายอย่างเงี้ย งั้นวันนี้ไม่ต้องเอาค่าแรงนะช่างกลับเลยนะ
โอ้แต่นายเนาะเจ๊
อืมสงสารแกเนาะไม่สงสารแกโว้ย
ฮะทำของเสียหายจะไม่รับผิดชอบไง
ผมรับผิดชอบยังไงล่ะครับ
งั้นก็ไปซื้อมาให้ใหม่เลยถ้าอยากทำงานต่อน่ะ
โอ้ไปเพื่อ พ่อก็ได้หรอกวะ
เมื่อโลกโหดร้ายจนไม่อยากฝืนเพื่อตื่นขึ้นมา
บางทีกูก็สงสารตัวเองนะเว้ย ทำงานทั้งวันเหนื่อยก็สู้ว่าเหงื่อที่อยู่บนหน้า มันปนหยดน้ำตาไปด้วยตลอด
หรือถอนโอกรรมกรก่อสร้าง